ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้มาอยู่กับผมหนึ่งส่วนสามศูนย์ซีเอสครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Mad City ฮะ ผมเรียก Mad City เนาะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ วันนี้ผมจะมาสอนบั๊กเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่อาจจะแบบโอ้ยเหี้ยกูขี้เกียจเก็บของออกว่ะ กูแบบขี้เกียจใช้ล็อกพิก กูขี้เกียจใช้เชือกเนี้ย ผมจะมาสอนนะทุกคน มันเป็นวิธีง่ายๆนะทุกคน ดูไม่มีใครเฝ้านะทุกคน มองเลย เริ่มจากนะกด C ฮะ กด C ครับ กด C การนอนนะ กด C แล้วกด M ฮะ เป็นการเรียกโทรศัพท์มือถือ ย้ำนะฮะว่าเป็นการเรียกโทรศัพท์มือถือเรา นะฮะ เอาหัวมุดเข้าไปปุ๊บ แล้วต่อไปนี้ให้เรากด M กับ space bar เข้ากันหนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ อ่า กด C ปล่อยฮะ เรียบร้อยครับ เราออกมาจากคุกได้อย่างสำเร็จฮะ ต่อไปนี้เราจะไปไหนแล้วก็ เออ อย่าลืมว่าอีกอย่างหนึ่ง สำหรับอย่างนึงฮะ ถ้าทุกคนบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับสำหรับทริคนี้ผมจะสอนนะ อ่าเราไม่ไป โอเค ไป คือทริคไปฐานโจรสามวิหนึ่ง สอง สามวิฮะ ใกล้จะถึงฐานโจรแล้วฮะ ระหว่างนี้ฮะ พอขี่ออกมาเลยสะพานตรงนู้นมาถึงช่วงนี้นะฮะ กด กดตรงนี้ฮะ แล้วกดฆ่าตัวตายฮะ กด R นะฮะ กด E กดออกนะฮะ E S C ออกนะ กด R ครับ กด Enter ครับ ตายครับ ตามนั้น แต่สิ่งที่มากับตายฮะ เราจะไปเกิดที่ ทาดา เรามาเกิดที่นี่แล้วฮะ ก็วันนี้จะมาสอนแค่นี้นะครับ แล้วก็จะมียังไงเพิ่มเติมสำหรับการอัปเดตใหม่ของ Mad City ผมก็จะมาบอกอีกนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ